นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่าน ดวงชะตาของคุณประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ ครูก็จะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเหมือนในทุกๆวัน ในการเปิดดวงชะตาของคุณเป็นการรายชะตานะคะ เป็นการจับรหัสของคุณขึ้นมา คุณจะได้รหัสดวงชะตาเป็น สี่ สอง สี่สองสอง อ้าว ครูก็คนแล้วนะคะ ครูคนแล้วนะ เลขเด่นของคุณก็คือ สี่สองสอง นะคะ เดี๋ยวครูตั้งดวงสักครู่นะคะ สี่สองสอง ห้าสามสาม หกสี่สี่ เจ็ดห้าห้า หนึ่งหกหก สองเจ็ดเจ็ด สามหนึ่งหนึ่ง ได้ดวงชะตาของคุณมาแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อนนะคะ การงานของคุณเป็นดาวพระพุธนะคะ กัมมะ สหัชชะ อัตตะฐานเป็น สิบสี่ ว้าว วันนี้ เอ๊ะ หลายๆวันที่ครูพยากรณ์มากัมมะเป็นฐาน สิบสี่ กันเยอะนะ นะคะ แสดงว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทางด้านการงานกันในวันนี้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น กลางปีหรือเปล่ามาปรับปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะนะคะ งานกัน การงานของคุณเป็นดาวพระพุธหมายถึงการสื่อสารเอกสารสัญญาการพูดคำเจรจานะคะ หมายถึงความเฉลียวฉลาดก็ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณจะแบบประสานงานกับกลุ่มในทีมของคุณน่ะ ไปได้ดี อัตตาคือความคิด สหชาติหมายถึงเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ สิ่งแวดล้อมในใกล้ชิดในที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะ สังคมของคุณที่คนคบหาก็ได้ หรือหมายถึงโลกโซเชียลก็ได้วันนี้ดี วันนี้การค้าการขายนะคะ ดีในโลกโซเชียล การโฆษณาก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพระพุธคือการโฆษณานะคะ แล้วก็ฐานเป็นจักรพรรดิถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง เดี๋ยวครูขอชิ่งดาวนะครับ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าไปสัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสนะคะ เป็นลาภะเป็นพันธุเป็นหินะ ฉะนั้นวันนี้นะคะในเรื่องของ เอาละวันนี้จะมาระดมในเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของการปรับปรุงเนื้อหาทางด้านการงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็น การที่อย่างที่บอกแล้วการทำสื่อโฆษณาออนไลน์อะไรต่างๆต่างๆหรือว่าการใช้เทคนิคในเรื่องของคำพูดนะคะหรือว่าเอกสารสัญญานะคะมาปัดฝุ่นและทำให้มันดีขึ้นมาพัฒนาให้มันดีใหม่เพราะว่า หีนะหมายถึงความเสื่อมจุดเสื่อมจุดด้อยแต่วันนี้เราจะใช้ความเฉลียวฉลาดนะคะในการพัฒนาเนื้องานของเราให้ดีขึ้นแล้วก็ ไปสัมพันธ์ถึงพันธุพันธุหมายถึงในที่ทำงานของคุณในองค์กรในทีมงานของคุณได้ด้วยเป็นดาวพฤหัสนะก็ถือว่าดีและเป็นลาภะด้วยพุธพฤหัสสัมพันธ์ถึงกันด้วยนะคะลาภะเนี่ยสัมพันธ์ถึงพระพุธนะคะกำลังของพระพุธ ฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีในวันนี้ที่จะระดมมันสมองนะคะมามาโปมฟอร์มทีมกันมาประชุมกันนะมาส่วนหน้าคนนี้หลายๆท่านก็อาจจะไปมีการประชุมนะคะในในการทำงานในวันนี้นะคะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินของคุณกันบ้างการเงินของคุณเป็นดาวกระดุมพระเป็นดาวพระอังคารกระดุมพระสุภะ มัชฌิมาฐานเป็นราชาโชคนะคะ วันนี้ทางด้านการเงินของคุณก็มีโอกาสนะที่จะ ได้โชคอะไรมาแต่ได้มาแล้วครูว่าน่าจะแบ่งเอาไปจัดสรรปันส่วนนะเพราะว่า สิบเอ็ดราชาโชคบวกกันได้สอง สองไปสัมพันธ์ถึง มรณะและ ตนุ สามเนี่ยจริงๆก็ไปสัมพันธ์ถึงมรณะอยู่แล้วอยู่ใต้ฐานมรณะนะคะนั้นวันนี้ในเรื่องของทางด้านการเงินของคุณก็นั่นแหละจากการกระทำของคุณนะคะที่คุณจะต้องแบบ เคยเคยทำอะไรไว้ถ้าคิดอยากจะทำวันนี้คุณก็อาจจะตั้งตั้งอกตั้งใจได้เงินมาแล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปลงทุนนะคะแต่คุณก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะอย่าอย่าคิดว่าการลงทุนครั้งนี้ตุ้มทีเดียวแล้วมันจะได้คืนมาเลยถ้าลงทุนไปตุ้มหนึ่งถ้าสมมติว่าลงทุนไปเยอะเนี่ยการที่คุณจะได้มาในวันคืนกลับมาในวันนี้อาจจะได้แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะสำหรับการลงทุนในวันนี้นะในเรื่องของทางด้านการเอาเงินไปไปหมุนมาไปเพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่ การเงินนะไปสัมพันธ์ถึงสุภะ การได้มาถึงทางด้านชื่อเสียงการลงทุนในเรื่องของทางด้านการเงินของคุณในวันนี้อาจจะอย่างที่คุณบอกว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของการใช้สื่อโฆษณานะคะเป็นในเรื่องของทางด้านการใช้คำพูดคำจาอะไรมาซึ่งเนี่ย วันนี้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะ คุณจะคิดที่จะทำอะไรนะคะมันก็จะมีผลดีตอบกลับคืนมา ทางด้านการเงินของคุณด้วยการงานมันดีการเงินมันก็จะตามมานะคะ มาดูในส่วนของทางด้านสุขภาพร่างกายของคุณกันบ้างสุขภาพร่างกายนะคะ เอาเดี๋ยวสักครู่ทางด้านการงานวกกลับไปที่การงานของคุณกันนิดนึงดาวพฤหัสนะขออภัยที่ครูไม่ได้มองเห็นสัมพันธ์ถึงทาสีปัตตนิและ มาตาโอเคในเรื่องของทางด้านการงานของคุณที่คุณจะระดมมันสมองเข้ามาสัมพันธ์ถึงปัตตานีปัตตานีหมายถึงคู่สัญญาหุ้นส่วนของคุณเนี่ยวันนี้จะมาระดมทีมกันและทั้งลูกน้องของคุณหรือว่าเจ้านายของคุณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการฟอร์มทีมในวันนี้ มาตาไปถึงเจ้านายก็ได้นะคะ ทาสีก็หมายถึงลูกน้องบริวารของคุณนะคะปัตตานีคือคู่สัญญาหุ้นส่วนถ้าใครทำธุรกิจของตัวเองไม่มีใครเลยที่จะเป็นเจ้านงเจ้านายอะไรนะคะหมายถึงคู่ค้าคู่ขายของคุณจะให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือในคุณเพราะว่า อาทิตย์พฤหัสมันเป็นคู่ที่แบบคู่วิชาเอ่อคู่ชื่อเสียงคู่เกียรติยศคู่ความน่าเชื่อถือด้วยนะคะอาทิตย์พฤหัสเนี่ยเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันเป็นคู่มิตรกันเนี่ยตรงนี้ค่ะเขาจะให้ความน่าเชื่อถืออาทิตย์หมายถึงอะไรความเด่นดังความมีชื่อเสียงพฤหัสคือสติปัญญามารวมตัวกันแล้ว เด่นดังทางด้านชื่อเสียงและปัญญาวันนี้ออร่าของคุณจะจับนะคะ มาดูทางด้านสุขภาพร่างกายเป็นดาวศุกร์นะดาวศุกร์ฐานเป็นสิบสามมหาอุดดาวศุกร์หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านไขมันคอเลสเตอรอลโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ โรคที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ มดลูกรังไข่หรือว่า อัณฑะนะคะต่อมอัณฑะอะไรประมาณแบบนี้นะคะฉะนั้นใครในวันนี้ถ้า คือ ถ้าในกรณีของบางคน ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก่อนนะคะคือถ้ามีประเด็นมีปัญหาต้องไปตรวจสุขภาพด้านนี้ด้วยเพราะว่า มันหมายถึงช่องคลอดบางทีช่องคลอดมีกลิ่นหรือว่าช่องคลอดมีปัญหามีมี มีเป็นแผลอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าสิบสามมหาอุดหมายถึงการผ่าตัดอะไรประมาณแบบนี้แต่ ดาวพระศุกร์ยังหมายถึงความสวยความงามได้ด้วยเหมือนกันวันนี้บางคนก็อาจจะไปทำศัลยกรรมนะคะความสวยความงามเพราะว่าพยายะหมายถึงโรงพยาบาลได้ด้วยนะนะคะหมายถึงการเจ็บป่วยนะคะมันจึงเป็นสาเหตุของนั่นแหละการเข้าหาหมอในโรงพยาบาลแต่ดาวพระศุกร์เนี่ยถ้าจะแปลเปลี่ยนไปทางที่ดีก็คือทำศัลยกรรมทำเสริมความงามให้มันดีขึ้นนะคะ มาดูทางด้านความรักของคนที่มีคู่กันบ้างความรักของคนที่มีคู่นะคะปัตตนิเป็นดาวพระอาทิตย์ปัตตนิทาสีมาตาฐานเป็น เป็นพระฤหัสพระฤหัสชิ่งไปที่ลาภพันธุหินะนะคะ โอเคสำหรับคนที่ มีคู่ครองคนรักวันนี้ก็มีความ เข้าอกเข้าใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่ย้อนกลับขึ้นมาแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของหลงหลงลืมลืมกันเนี่ยวันนี้เคยนัดกันว่ายังไงทำนู่นทำนี่วันนี้อาจจะเบลอเบลอหลงหลงลืมลืมกันไปอะไรแต่ว่า มันไม่ได้เกิดความเสียหายแต่ว่ามันก็จะเกิดความเข้าใจอันดีต่อกันนะแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าวันเนี้ยนะคะถ้าไม่สร้างเป็นประเด็นนะคะเรื่องเก่าเรื่องเดิมกลับย้อนกลับขึ้นมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะในความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้นะ กัมมะนะคะสัมพันธ์ถึงด้วยกับเรื่องราวของปฏินิของคุณเพราะว่าฐานของลาภะเป็นพระพุทธกำลังของพระพุทธไปสัมพันธ์ถึงกัมมะสหัชชะและอัตตะอันเนี้ย ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมอะไรของในคู่รักของคุณหรือว่าในความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณก็อาจจะเป็น สิ่งที่จะต้องมานะคะย้อนกลับมาปรับปรุงแก้ไขอะไรกันในวันนี้เพราะว่า สหัชชะญาติพี่น้องพันธุคือครอบครัววันนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยเพราะว่าสัมพันธ์ถึงทาสีคือบุคคลอื่นเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะทำให้เกิดความยุ่งยากก็ได้นะคะ มาดูในส่วนของความรักของคนที่เป็นคนโสดกันบ้างความรักของคนที่เป็นคนโสดเป็นดาวพระศุกร์ปุตตะเป็นดาวพระศุกร์นะปุตตะพยยะทนังฐานเป็นสิบสามมหาอุดวันนี้คนโสดคะวันนี้ก็ อืม ถามว่าชื่นมื่นไหมคนที่คุณไปแอบรักแอบชอบในวันนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันสัมพันธ์ถึงภพพยยะพยยะหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยฉะนั้นก็ วันนี้ก็เก็บไว้ในใจก่อนรักนะเออปิ๊งกันนะมีแก่ใจฉันมองเธอฉันรู้ว่าเธอรักฉันฉันรักเธอต่างคนต่างรู้กันแต่เอาเก็บไว้ก่อนอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เเก็บเอาไว้ในใจก่อนเพราะว่า ฐานสิบสามมหาอุดมันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า มัน ถ้าพูดอะไรออกไปอ่ะมันจะกลายกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะจะระวังเนื้อระวังตัวกันละกันเพราะว่าอยู่ในภพพยายะพยายะเนี่ยมันคือความ เจ็บป่วย ความรักมันป่วย <laughs> มันต้องรักษานะคะฉะนั้นดาวแห่งความรักและการเงินของคุณปุตตะของคุณถ้าคุณที่คิดที่จะเสี่ยงเอาหัวใจเปิดเผยความรู้สึกความในใจของคุณในวันนี้ออกไปนะคะเพราะถ้า แยก แยกดาวหรือรวมดาวแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับภพ มรณะทันทีนะถ้าแยกดาวนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สิบสาม อังคารมันสัมพันธ์นะคะอังคารจะแยกไปสัมพันธ์ถึงมรณะเพราะว่าอังคารอยู่ใต้ฐานของจันทร์ที่อยู่ในภพมรณะนะคะฉะนั้นมันเป็น วันนี้ตั้งต้นมาจันทร์ฐาน กำลังของพระอังคารแล้วจันทร์อังคารมันคือคู่ชู้คู่หึงคู่หวงคู่คู่แบบรักที่มันรักหึงหวงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันฉะนั้นสิบสามมหาอุดก็เป็นความรักที่เป็นทายายะที่มันแบบรักแรงเกลียดแรงนะคะต้องเอาเก็บไว้ในใจก่อนคือถ้ากลัวว่าถ้าเกิดว่าไปพูดให้กับเขาเขาอาจจะแบบว่า เขาก็ชอบคุณแต่เขายังไม่อยากคบยังไม่อยากซีเรียสยังไม่อยากจริงจังอะไรแบบนี้ดูดูกันไปก่อนก็อาจจะมีเสียความรู้สึกเสียเซลล์กันไปอะไรประมาณแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบรักแรงหึงแรงหรือหวงยังไม่ทันได้คบกันเลยแต่หวงกันแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะ โดยภาพรวมในวันนี้ของคุณก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าอารมณ์จะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามี คือฐานมันอยู่ข้างหน้าจันทร์ฐานกำลังของอังคารและเป็นมรณะด้วย วันนี้อาจจะมีความรู้สึกแบบ มี passion ในบางสิ่งบางอย่างที่แบบรุนแรง อยากจะมีไฟนี่ในการทำงาน ทำงาน ทำงาน อยากให้ได้ดั่งใจตัวเองนะคะ ก็ถ้ามันเกิดไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณอาจจะแบบรู้สึกแบบไม่พึงพอใจโกรธอะไรประมาณแบบนี้ก็ระมัดระวังนะในเรื่องของอารมณ์ของคุณด้วยนะ เลขเด่นของคุณก็คือ สี่ สอง สอง ในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องรู้ดวงรายวันกับครูดาวมาโดยตลอด แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย เผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆในวันพรุ่งนี้จะได้ติดตามกันทันนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทย เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน พยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามจองคิวดูดวงเพิ่มเติมได้ และก็ ฝากช่องรู้ดวง เออไม่ใช่ ฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูด้วยด้วยนะคะ เป็นช่องที่พยากรณ์เกี่ยวกับทางด้านความรักแต่ละราศีรายเดือนนะนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย